ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ นี่เป็นไฟฉายยี่ห้อ Mag-Lite นะครับ ทรงโบราณนะครับเป็นไฟฉาย รุ่นเจ้าคุณปู่ <laughs> แต่ก็ไม่ปู่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเป็นไฟฉาย Mag-Lite จาก อเมริกา USA นะครับก็ เป็นไฟฉายโบราณนะครับ หมายถึงว่าก่อนที่จะเป็นยุคหลอด LED สมัยใหม่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับบอกว่าเปิดไม่ติดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ นะสำหรับไฟฉาย Mag-Lite ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ถ่านไซส์ D 3 ก้อนนะครับ ถ่านใช้ไซส์ D 3 ก้อนนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นอะไร ไม่มีอะไรนะครับแค่เปิดติดกับ กดติดกดดับแค่นั้นเองนะครับ นี่นะ ก็ทำการเปลี่ยนหลอดไปใหม่นะครับ เปลี่ยนหลอดเข้าไปใหม่นะ แล้วก็ขัดสปริง ที่ดันถ่านใหม่นะครับแล้วก็ ไอตัวแผ่นมันจะเป็นขาแผ่นเตะสวิตช์ภายในนะครับ มัน คุยง่ายว่ามันเก่านะครับมันก็กลายเป็นเหมือนเขาเรียก สนิมเขียวนั่นเองนะครับ มันเป็นสนิมเขียวข้างในนะก็เลยถอดมาทำการขัดเช็ดล้างใหม่นะครับ ก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกติเนาะ นี่นะครับ ก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับ ก็ แล้วก็ อันนี้ผมถอดออกมาทา จระบีให้ใหม่นะครับเพื่อจะได้หมุนง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าที่มาเนี่ยมันฝืดมากนะครับ มันฝืดมากแล้วก็ตามโอลิงรอยต่ออะไรพวกนี้มันไม่มีจระบีเลยนะครับทำให้เวลาเราหมุนเข้าหมุนออกมันก็ฝืดไปหมดเลย นะครับฝาท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ฝาท้ายก็เช่นเดียวกันอันนี้ผมก็ทาจระบีไปให้ใหม่นะ นี่สปริงแบบ ต้องบอกว่าใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันนะครับ คือสปริงปกติมันจะยาวกว่านี้นะครับ ยาวกว่านี้แล้วก็ไม่เหลือเท่านี้นะ ผมไม่รู้ว่าอันนี้พี่ได้มือสองมาหรือว่าใช้เองนะครับถ้าใช้เองนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ใช้งานมาคุ้มมากนะ ขดสปริงหายไปเลยนะครับ ระวังหมุนเวลาหมุนเข้าก็ระวังนิดนึงนะมันแหลมนะครับ อันนี้ผมเจียลบความแหลมออกไปให้หน่อยนะไม่งั้นโอ้โหแหลมเฟี้ยวเลย นะครับ เสี่ยงเกี่ยวมือผมมากเลยสะกิดไม่ได้เลยสนิมจะถามหาอย่างเดียวเลย บาดทะยักนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะเพราะสปริงมันแหลมมากนะครับ แล้วก็อันเนี้ยฝาท้ายก็จะหมุนง่ายกว่าเดิมนะครับหมุนง่ายกว่าเดิมเพราะว่าผมทาจระบีไปให้ใหม่นะไม่ฝืดนะครับ จะได้ไม่ฝืดนะ นี่นะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะสำหรับไฟฉายตัวนี้มันก็ไม่มีอะไรลูกเล่นอะไรฟังก์ชันอะไรก็ไม่มีนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายได้นะครับ ก็ ช่วงนี้งานล่าช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวผมเองนั้น โรคไมเกรนกำเริบนะครับต้องขอโทษด้วยนะ เวลาไมเกรนมันขึ้นแล้วทำอะไรไม่ได้เลยปวดหัวมากนะครับ พูดง่ายๆว่าพอเป็นทีนึงก็นอนทั้งวันเลยเหมือนกันนะครับ ตื่นมากินข้าวกินยานอนอย่างเดียวเลยนะครับก็ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็พี่ๆท่านใดจะสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับช่างมิ้นนะครับ ยินดีให้บริการนะครับแต่ถ้าจะโทรมาขอเป็นตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับสวัสดีครับ